กลับมาพบกับน้องนายในคลิปที่สี่แล้วนะคะ เทคนิคการดูแลร่างกายของนายนะคะ ก็จะกินนมเพิ่มความสูงค่ะ แล้วก็กินอาหารเพื่อสุขภาพค่ะ เทคนิคการดูแลผิวนะคะ ก็กาแฟกากาแฟขัดตัวค่ะ แล้วก็ล้างหน้าบ่อยๆ วันละสองครั้งค่ะ แล้วก็กินน้ำบ่อยๆค่ะ พูดถึงแฟชั่นของนายนะคะ นายจะเป็นสาวห้าวค่ะ ในมุมมองของคนอื่นเขาจะมองว่านายเป็นคนห้าว ก็ถ้าอยู่กับเพื่อนก็จะเป็นคนอินดี้ค่ะ การแต่งตัวของนายก็ชอบใส่กางเกงขายาวเสื้อยืดบ้าง แต่ถ้าออกไปเที่ยวก็จะใส่ขาสั้นแล้วก็เสื้อยืดค่ะ พูดถึงแฟชั่นในวันนี้นะคะ ก็เป็นลุคสาวเปรี้ยวค่ะ ก็จะเป็นเสื้อคอเต่าสีแดง ก็จะโชว์แขน <laughs> ค่ะ แล้วก็กระโปรงลายสก๊อตที่สั้นเหนือเข่าค่ะ แล้วก็รองเท้าสีแดงทำให้แมทเข้ากับชุดเป็นสีแดงหมดเลยค่ะ ชอบชุดนี้ค่ะ ถ้าตกใจนายจะอุทานว่า เฮ้ย เฮ้ย อย่างนี้ค่ะ <laughs> อวัยวะของนายนะคะ ที่นายชอบก็คือตาค่ะ เรื่องโกโก้ของนายก็คือนายไปเรียนพิเศษตรงข้ามกับโรงเรียนค่ะ ขามันข้ามไปอีกขั้นหนึ่งค่ะ แล้วก็สะดุดล้มหน้าก็ทิ่มค่ะ แล้วเพื่อนเขาก็ขำกัน